คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ วอเตอร์บัค วอเตอร์บัค เป็นแอนติโลปที่มีรูปร่างล่ำสัน ขนตามลำตัวหยาบสีน้ำตาลเทา มีแถบขาวใต้คอ มีเขาเฉพาะตัวผู้ เขายาวโค้งขึ้นและเป็นรอยหยักโดยรอบ ความสูงที่ไหล่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามห้า เมตร น้ำหนัก สองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม วอเตอร์บัค แบ่งออกเป็นสองชนิดย่อยด้วยกันคือ วงก้นขาว และแถบก้นขาว ถิ่นอยู่อาศัย ป่าโป่งและทุ่งหญ้าสวรรณาที่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำ ในเอธิโอเปีย เคนยา และแอฟริกาตะวันออก หากินทั้งกลางวันและกลางคืน ชอบอยู่เป็นฝูง ห้าถึงสามสิบ ตัว ซึ่งแต่ละฝูงนำโดยตัวผู้ที่มีอายุ อาหารกินหญ้าหรือใบพืชสดอื่นๆ และแต่ละครั้งกินน้ำจำนวนมาก